ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกุกกอกนะคะ
สู่ช่องแม่พีอุ่นนะคะนี้นะคะ พาแม่คำใสมานะเสือมาเสือครั้งแรกบอก
วันนี้พาเสือมาลุยผักกูด
ผักกูดเป็นยังไงเนาะผักกูด
ผักกูด ครั้งแรกแม่คำไซมาแล้วบางแน่เขามาหาโกนให้เราบางแน่มอเตอร์ไซค์เขา
จอดวันนี้เราก็เลยตกกระจายหมด้นะ
โอ ตกกระจายแล้วเขาพัดมาก่อนเฮาอีกแล้วข่อยว่านี่แหละข่อยยังบ่อยากมา
มาก่อนเฮาแล้วเฮาสิได้แบบนี้
ผักกูด
นี่นะคะ ตะกร้าคนละใบ มาอีพ่ออัน
มาวันนี้หวังว่าจะได้ผักกูดแต่ว่าเห็นมอเตอร์ไซค์
เอาเจ้าเอาเลยไป
ไม่รู้ว่า
โอ้ย
ยิ่งเดินไม่คล่อง
แล้วเราจะได้เก็บหรือเปล่า
มีน้ำเยอะ
ไหนทางเข้าอยู่ไหน
อ่ะค่อยเจอแล้วแม่พีนี่ค่อยเจอแล้ว
โอ้ยิ่งกว่าหาทองคำเลย
นี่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 เสือมาดูมาดู
ไหนเป็นยังไงผักกูด
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่อ่ะสองยอด
ยอดเล็กๆนี่ไงนี่ไงยอดมันน่ะแต่มันไม่งาม
นี่เสือนี่เสือ
เอองามเลยเฮ้ย
นี่เด้
ดูในข้างใน
นี่
อ๋อเป็นอย่างนี้
อ้าวนี่เจ้าถือไว้ก่อน
นี่เองนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
นี่นี่เจอแล้วนี่เสืออันนี้อีกนี่
เสือถึงกับร้องอ๋อเลยนะ
มัน มันต้องสังเกตดีๆเนาะ
เออต้องให้เจ้าดูดีๆ
เพราะมันเขียวกลืนไปกับต้นไม้ชนิดอื่นหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับ
นี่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 เอานี่ นี่เสือ
อ๋อ
ค่อยเหรอทำไมไม่ได้หมดแล้ว
โอ้ยเบคำใสเห็นแล้วดีใจจะตกห้องนะยายนะ
เดินไม่ได้ซะด้วย
มือก็ต้องถือกล้องอีกเนาะ
โอ้ยถึงบ่ได้ยูทูบเบอร์ช่องใหญ่เรานี่เสือ
ได้แล้วหนึ่งค่ะหนึ่งยอดหนึ่งยอดนะคะ ได้แล้วโอ้ยได้แล้วหนึ่งยอดเอายอดที่สองนะคะเนี่ย
โอ้โห เก็บเก่งมากเลย
โอ้งามได้เลยนั่นน่ะนะ
เอาแสดงว่าเล่ากับตาดีเติบเนาะสะเห็นอยู่ได้ว่าเสือ นี่เสือมาสังเกตดูนี่นี่นี่
ต้องมองนะต้องใช้สายตาเมียมองเด้
นี่ เร่งมองนี่มาดูนี่
กว่าจะได้แต่ละยอด
นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่นี่นี่ยอดนี้นี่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 
อืมโอ้นี่สวยดิ
เออนี่แบบนี้แหละ จะเห็นอยู่บนด้านในนี่นี่นี่
นี่งามมากเลยคุณผู้ชมนะฮะ
เสือ ด้านใน
อ๋อ
อืม ถ้าถ้าแบบว่าถ้าเราไม่สังเกตมันก็จะไม่เห็น
อืม
เออ ท่านเปาก็มีตะกตา เสือก็มีกระตาเราจะได้ล้นเลยเหรอวันนี้ จะได้ล้นไหม ถ้ามันได้ล้นเราจะเอาให้เสือเอากลับไปจำปาดงอันนี้
อะไรนะเสือบอกว่า ถ้าไม่เต็มตะกร้าไม่กลับ
เจ้าจะไปหาที่ไหนตืม
เออเนาะเฮ้ยแม่ออฟ
เฮ้อ
ถ้ามันเยอะเหมือนแต่ก่อนนะโว้เขาได้เอากลับไปกินกับปลาดงแล้ว
เออฝากไปอันนี้มันไม่หลาย
ทีนี้มันโอ้ยหายากมากมันก็คงจะบ่หอด
ไม่ได้ล่ะ
เออลุงว่าเจอ
โอ้ยเอาไปไม่หมดถ้าเรามานี่นะถ้ามันออกเยอะนะเสือ
เราต้องสังเกตนะเสือถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะ
เออขอยก็ว่าอยู่เขามาหมู่บ้านน่ะบ่คือหลงเหลืออยู่สันดอก
เรามีตามาสิ
เขา
ค่ะ
เขาจะออกแค่ปีละครั้งใช่ไหม หรือว่าออกตลอด
ออกตลอดถ้ามันชุ่ม
อ๋อถ้าปีนี้ก็ขึ้นออกมาแล้ว
นี่นะคะ เอฟ ซี เออพอได้อยู่ตัวนี่ พอกระต้องกระแตงพอได้เล่ม ไปใส่แล้วคุณยาย นี่นะคะ เอฟ ซี นี่นี่ ยอดใหญ่ซะด้วยนี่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  คุณหงิกคุณงอนะคะ พาเสือมาสัมผัสป่าผักกูดนะคะวันนี้ นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้ได้อยู่นะคะนี่ พอได้อยู่ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ ก็จะมีหลายหมู่บ้านกกอกกวนบุญหัวสูงป่าไม้ก็มาเก็บ สี่ไร่นะมั้งนี่ ประมาณสี่ไร่เสือเอ้ย ป่าผักกูดตรงนี้นะ เออแกตาดีเนาะ นี่เห็นอีกแล้ว นี่ อีเบ้คำใสก็มิดแจ่มแก่มเลยเนาะ อันนี้เสือ แม่คำสายติดแล้วนะ
โอ้สวยแท้
นี่ ได้กินเลย
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะว่าแล้วก็
เดี๋ยวให้เสือสัมผัส
เสือกินแซบกลางป่าเลยนะฮะ อืมอร่อยอ่ะมันจะออก รสชาติออก มันมัน
เออ
มันมันหวานหวาน
นั่น
แล้วก็เปรี้ยวนิด
เออถ้าชิมเราจะกินหมดละบอ
อืม เออนะฮะเหมือนเรากินสมุนไพรในป่าเลยนะฮะ
นี่ยอดนี้แล้วก็อีกยอดหนึ่งนี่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  ถ้าไม่สังเกตมันไม่เห็นได้เสือนี่นี่นี่
อืม โอ้อันนี้สวยนี่เนี่ย
เออ ให้เขาไปหาก่อนเถอะยี่สิบคนเราก็เจออยู่แล้ว
อืมดูนะยอดสวยมากเลย นะมันต้องอาศัยการสังเกตจริงๆนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับเห็นไหมสวยสวย
ใช่ เชี่ยวชาญสังเกต นี่เด้นี่เด้จะเห็นแล้วบ่นี่นี่นี่เขาจะชี้นี่
ยัง
นี่หนึ่งยอดนี่อันนี้หนึ่งยอดนี่ให้เสือเก็บ
โอ้
อันนี้หนึ่งยอดนี่นี่นี่ลักลี่อยู่นี่ เออ นี่นะคะ เอฟ ซี มาแนะนำวิธีเก็บผักกูดแดงให้กับเสือ
โอ้ ทำไมเขาถึงเรียกผักกูดแดง
เวลามันแก่มันจะเป็นสีแดงนะแม่พี
อ๋อ
นี่เก็บได้ยังไงล่ะนี่เห็นบ่อเห็นบ่อเห็นบ่อนี่ซาบลาบอยู่นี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 ่
โอ้สาบลาบเลย
นี่ นี่เห็นบ่ออันนี้ด้วยนี่นี่นี่อยู่มือเจ้านี่อันนึง
โอ้งาม
นี่เสือนี่นี่นี่
โอ้นี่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 
นี่นี่นี่อีกนี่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 
โอ
นี่บีออกนี่
้ มันเป็นผักที่แบบ ต้องสังเกตจริงๆนะ
โอ้เบ เบคำสายบทแล้วเจ้าที่เจ้าสร้างแบ่งในเด้อวะนี่นี่ดีนี่นี่นี่
อื ม
อันนี้ด้วยนี่ อันนี้ด้วย เพราะนี่ไปที่นี่ผ่านไปนี่บ่
อืม
แล้วค่อยเห็นอีกอยู่
ไม่ได้แหวกไงพ่อเปาไม่ได้แหวก
นี่ไงนี่เสือแหวกออกนี่นี่นี่เห็นแล้วนี่
โอ้
โอ้ยนี่
อ่ะนะฮะเดี๋ยวให้ดูในตะกร้าก่อนตอนนี้เราได้เท่านี้นะฮะคุณผู้ชม
ต้องต้องแหวก อืมนี่ดิ สองคนกับเสือและเท่านี้
<laughs> สู้พ่อเปาคนเดียวไม่ได้นะน่ะ เออเขาได้เยอะแล้วพ่อเปาอ่ะ
เดี๋ยวเราเก็บไปเรื่อยๆกลับกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ป๊อด
เสือของพ่อ รวมกัน
อื ม
เดี๋ยวดูของแม่พีเด้อป่ะนี้
อืมคนเดียว อืม
แม่พี นี่มาแล้วกำลังมา
กราบกราบกราบพอแล้ว เดี๋ยวจะกินไม่ทัน
เดี๋ยวมาดูของแม่พีมือฉมังเด้อ เพิ่นน่ะ อีเบ้คำสายรออยู่นู่นบ่
หยุดใช่ไหมให้เสือได้หลาย แม่พี่มาส่ง
เสือเสือเลย
ก็อยู่แถวนี้ก็หลาย
พออยู่แถวนี้ นี่นะคะเสือกำลังเซลฟี่
จะไลฟ์แนวตั้งสิบห้านาที
ฮะ
นี่
โอ
เก่ง้เหมือนกันได้นะอยู่แถวนี้กัน
นี่เสือเก็บได้
ป้ามีแต่ยอดงามๆเลย
เฉพาะมีไปใส่
ของแม่พียิ่งหนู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 
อืม โอ้ โอ้ my god
แต่ไม่ยอดไม่สวย
ไม่กอด
โอ
นี่มันบาน้แล้ว
ทำไมได้เต็ม เออเขาเรียกอะไรนะ กระต้าเหรอ
อืม
มืออาชีพได้นั่นนะมืออาชีพ
ต้า
โอ้โห คุณผู้ชมดูนะฮะ
ได้เยอะเชียว
ป๊าด
ไปไปแม่คำใสมามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยมีแต่ยอดงามๆนะของพ่อเปาโอ้ย
แล้วเขาเขาไม่เอาได้แก่นะอืม
เขาคัดสรร ค่อยเก็บเรียบ
อ๋อมีแต่ยอดแบบม้วนๆนะฮะรุ่นรุ่นพรีเมียมยอดแบบนี้นะจะอร่อยนะฮะเกรดอย่างดี
ใช่มียอดม้วนทั้งนั้นเลย ใช่
อร่อยทุกทุกอันนั่นแหละ
พรีเมียมนะครับคุณผู้ชมนะของเสือก็จะมีแบบบานๆนะฮะ
รุ่นกลางแขนไม่เอา นี่รุ่นกลางแขนนี่
เสือพ่อบอกว่ารุ่นกลางแขนไม่เอา
กางแขน กางแขนของค่อยเนี่ย
ต้องคุณหงิกคุณงอบ่
รุ่นนี้กางแขนนะ
นี่แบบนี้กลางแขน
อ๋อ
เออ
อันนี้คือแบบกลาง
นี่
ใช่
แขน
ใช่นะนี่อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ปะ
นี่ที่เขาเรียกว่าผักกูดแดง
ผักกูดแดงคือเห็นชัดๆว่ากลาง
อืม
เออนี่นะ
ยอดนี้แหละ
แขนมันออกใบสีแดง
นี่เฮ้ยอันนี้ก็เอามานะพี่พี่นะ
ฮะ
นะครับผม
นั่นน่ะ
โอ้โหโอ้ยอันนี้เหรอ
เออนี่นี่ข้างล่าง
เหรออ้าว
อันนี้ยังสนี่อันกูดลงง่องอยู่นี่ปืดเบิ้งดูนี่
โอ้นี่ไงเสือ
โอ้นี่ไง นี่นี่ไอ้ม้วนหางแบบเนี้ยเขา
เออ
เนี่ยเนี่ย
บอกว่าเป็นของพรีเมียมเลยนะคุณผู้ชมนี่สวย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 
เอาเลย พรีเมียมเกรดพรีเมียม
คุณหงิกคุณงอ
แบบหงิกๆงอๆแบบนี้นะฮะ เป็นของดี
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก
โอเคปะ แม่คำใสเครียดแล้วตอนนี้
เอฟ ซีไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เอ อพ่อชาวบ้าน